ขที่ออก ห้าแปดเก้าสองสองเจ็ดโดยที่รางวัลที่หนึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำ
เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เลื่อนกันมานานนะคะ วันนี้คงมีเศรษฐีใหม่ขึ้นหลายคนเลยนะคะ ซื้อลอตเตอรี่ค่ะ เคยอ่านด้านหลังกันบ้างไหมคะ ว่าเมื่อถูกรางวัลนะคะ เวลาเราไปรับรางวัลสลากกินแบ่ง มีหน้าที่ต้องเสียอากรสแตมป์สองร้อยละหนึ่งบาทนะคะหมายความว่าไงสองร้อยละหนึ่งบาท ถ้าท่านถูกเลขท้ายสองตัว สองพัน บาท ท่านก็เสียอากรสแตมป์สิบ บาทค่ะ แต่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งนะคะหกล้านบาท ต้องเสียอากรสแตมป์เท่าไหร่คะ ก็เอาสองร้อยไปหารค่ะง่ายๆ สามหมื่น ดิฉันอยากเสียค่ะ สามหมื่นอะ ทนได้ตั้งหกล้าน สามหมื่นจิ๊บจิ๊บนั่นคืออากรสแตมป์ไม่ต้องไปซื้อนะคะ เดี๋ยวกองสลากก็จัดการให้เองค่ะเขาจะเสียด้วยวิธีการชำระเป็นตัวเงินเจ้าที่จะจัดการให้เรียบร้อยค่ะ รู้แค่ว่าเงินท่านจะหายไป สามหมื่น เพราะเสียอากรสแตมป์ค่ะ โชคดีจะตาย สิ้นปีไม่ต้องมายื่นนะคะ ได้รับยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดา อยากเดินอยากเดินนะ